ได้ปลากดเหลืองมาจากเขื่อนลำตะคองนะครับ ห้าตัวหนึ่งโลหกตัวโลนะครับ ก็วันนี้จะมาทำแกงป่าปลากดเหลืองนะครับ ก่อนอื่นก็หั่นเป็นชิ้นก่อนครับ ใบกระเพรา พริกไทยอ่อนใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าซอย ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงมาผัดให้หอมก่อนนะครับใส่กระชายลงไปก่อนเลยครับพอน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปก่อนตอนน้ำเดือดๆนี้เลย แต่อย่าเพิ่งคนนะครับ รอให้ปลาสุกก่อนถึงจะคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว